ไงเป็นเสเป็นสาวพอแห้งแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
ตื่นเต้นแม่สิมาตื่นเต้นแม่มึงอย่างเร็วๆเสียงหมอลำเขาสิเล่นก่อนหั่นนะ
ช่อง ไมค์ทองแดงเรคคอร์ดมื้อนี้มีโอกาส นะครับได้มาถ่ายทำ
หากว่ามึงเอ้ย ตายแล้วส้นสูงภาคกูพี
ชีวิตประวัติของ
โอ้ย
ตลก
เจ็บเปิดอารมณ์ตาบักขามหวานกูกันความพ่อตาบักขามหวานกูหั่น
สาวดาวค้างฟ้าอีกผู้หนึ่งของน้องใหม่เมืองชุมแพนั่นก็คือ
น้องว่าตายทำซะเนาะตายแม่มึงจะไหนกูมาฟังล่ำ
พี่โอลีฟ นะครับพี่โอลีฟอยู่กับน้องใหม่เมืองชุมแพมื้อนี้มีโอกาส
ฟังล่ำกะสร้างแล้วด่าให้ลูกว่าสันว่าสัน
ได้มาลำจังหวัดยโสธรก็เลย
เฮ้ย แม่พี่บ้าพาลูก เฮ้ย
แวะ
หมู พี่บ้ามา
นะแวะนำเพิ่นแวะไปยามเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น
หลัง สร้าง
ไปเบิ่งชีวิตปัจจุบันนี้เพิ่นเซาลำแล้วเพิ่นอยู่จั่งใด
ว้าวฟ้าวเร็วๆมาผู้คณะน้องไม่เมียชุมแพบ่อีหลาอยู่ค่ะมัน
นะครับ ไปติดตามชีวิตของเพิ่นได้นะครับผม
โจเมมากก็อย่างนี่ตัวคณะนี่ไปเรียนใส่
พี่น้อง อันนี้เป็นซุปตาร์เด้นี่
ซุป
ซุปตา
ซุปบักมี่จ้ะซุปบักมี่
คันพี่น้องเคยเบิ่งอันน้องใหม่เมืองชุมแพนั่นสิรู้จักเลาเป็นซุปตาร์เดะนี่
เออ ด่าคนที่ดีจริง
เออ อันแม่ใหญ่แตนเอาอุ้มดีๆนั่นน่ะ
น้ำลูกน้ำหลาน
คุณยาย
แม่หยังลูกอ่ะ
หัวงอกแล้วทำไมมีลูกอะคะ
บ่แม่นลูกแม่ดอกหลาน
หลานบอก
ป้าสิไปหาพ่อใหญ่กำนันหมู่ที่22
ยายอยู่บ้านนี่บอก
นี่ล่ะโอลีฟนั่นตลกสาวน้องใหม่เมืองชุมแพ เป็น
บ่ได้ลอง
เขาเอิ้นว่าจั่งใด
ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ลองคือเก่าหรอกซุมื้อ
เออเซาแล้วอยู่บ้านแล้ว
พอน้อย เดี๋ยวจะเปิด
ซุมื้อนี้เปิดร้านขายของอยู่บ้านแล้ว
ย้านโควิด
อืม ยังคือเก่าอยู่
เจ้าของมักเหล้าก็เลยซื้อลงเหล้าขาย
<laughs>
เจ้าของมักกินเหล้าก็เลยเปิดร้านเหล้า จึงบ่ได้ซื้อเขา
อย่าว่า เดี๋ยวนี้เซาแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เซาแล้ว
เจ้าแล้วเมียแล้ว
พี่โอลีฟน้องใหม่เมืองชุมแพผู้แม่ใหญ่แตนอุ้มสมัยแต่กี้น่ะคันพี่น้องเบิ่งพี่น้องสิรู้จัก
จักปีแล้ววะ
โอ้โดนแล้วเดะ
มัน 20 ปีแล้ว
อยู่เจ้าอยู่ตั้งแต่อั่นเดือนเพ็ญอำนวยพรบ่
อืม เข้าวงแต่อายุ17 ปี
อืม จน
จนนี่27 ปี <laughs> อย่าเว้าเขาสิว่าหน้าทรยศอายุคันบอกอายุเขาบ่เชื่อดอก
เว้าอั่น เว้าคือหมอลำเนาะเว้าคือหมอลำหลาย
คันเราบอกไปเพิ่นก็ว่าเราหน้าทรยศอายุคือเก่า
แม่น พี่โอลีฟน้องใหม่เมืองชุมแพพี่น้อง
บอกบ่เชื่อ
แต่ว่าซุมื้อนี้เลาเซาแล้วเลาอยู่บ้านเลาเมื่อยเลาอิ่มแล้ว
อืม เมื่อยตั่ว
อันนี้ถือว่าเป็น
อืม
ผู้ค้ำน้องใหม่เมืองชุมแพเดะนี่ พี่โอลีฟคันพี่น้องผู้ใดที่เป็นแฟนเพลง
คันแบบ คันคิ้วเหรอ <laughs>
<laughs> อันแฟนเพลงหมอลำสิรู้จักสมัยแต่กี้เนาะคันผู้ทันแผ่นซีดีเนาะ
เออ
สมัยซุมื้อนี้เขาบ่เบิ่งในแผ่นซีดีเขาเบิ่ง YouTube แหม
ลงยูทูบ
อืม ดาวค้างฟ้าคือกันเดะนี่ก็ได้
เออ ค้างแล้วค้างเลยบัด
ม พี่
แต่กี้เป็นสิงห์เหล้าขาวตั่ว
ซุมื้อนี้เซาแล้ว
เซาแล้ว กินหลายบ่ได้หน้าเข้าฝ้าเลยเซา
คือเก่าอยู่เดะ เจ้ายังคือเก่าอยู่เดะ เจ้าบ่ได้เปลี่ยนไป แต่ว่าอันนั้น อยู่วงข้อยมีผู้หนึ่งคือเจ้านั่น โอน โจอี้
เออ
หน้าคือกันกับเจ้าเป๊ะ
อ้วนอัวหมู่คือข้อยบ่ล่ะ
โอ๊ย คือกัน บัดนี้แต่งหน้าขึ้น โอ๊ย ยายโอลีฟตั่วนี้ซั้นดอกข้อยว่า อันหลายหลาย
บ่ได้ อือ
อั่น มีแฟนเพจมีอิหยังให้ติดตามบ่นี่
โอ๊ย ก็เฮ็ดไปนั่นล่ะหั้น เฮ็ดบ่เป็น บ่ข้อยบ่มีเวลาเฮ็ด
YouTube อยู่หยังมีบ่
เฮ็ดอยู่แต่ว่าหั้นแบบว่า เว้าบ่เป็นแหม
อืม
ถ้ามีคนสอนเว้าได้อยู่ แต่คันเว้าผู้เดียวเว้าบ่เป็น
อืม ต้องมีผู้ถามแม่นบ่
ก็เฮ็ด แม่นแม่น ก็เฮ็ดไว้อยู่แต่ก็ แต่ว่าอันตัวอันเพจหนึ่งนั่นจึงคนจึง อั่น เบิ่ง ข้อยก็นั่งร้องนั่งรำไปทั่วทีปคือจั่งข้อยเฮ็ดนั่นนะ
อืม อืมๆ ชื่อเพจอิหยัง
อิหยังวะข้อย
อิหยัง อั่น คนยโสอิหยังนั่นบ่
อือ ยโสนั่น อิหยังวะ
แม่นบ่
ข้อยเปลี่ยนชื่อมันชื่อว่าอิหยังวะข้อยจำบ่ได้ ข้อยบ่ได้เล่นโดน
แน่ เดี๋ยวข้อยสิแคปมาไว้ในคลิปให้ดอก
เออ ๆ
เดี๋ยวสิไปแคปหน้าจอมาใส่คลิปให้
<chuckles>
เออ สิมีผู้ติดตาม
เออ มันบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดโดน
ช่องข้อยผู้คนเบิ่งก็หลายอยู่เดะ
อืม
เอาไปลง YouTube ช่อง
ของข้อยเฮ็ดกลุ่มแม่นบ่ ข้อยเฮ็ดกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นแบบว่าของข้อยสิเอากลุ่ม
อืม
อั่น แบบว่าศิลปินในดวงใจคือสาธิต เดือนเพ็ญ ข้อยเฮ็ดกลุ่ม เดี๋ยวนี้มี70,000กว่าคนกลุ่มข้อย
อืม
แต่ว่าพวกที่ อั่น โอนแบบ ค้าแบบส่งนั้นส่งนี้มาหลายบัดข้อยบ่มีเวลาไปลบถิ้ม
อืม
บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้นะ
ซุมอั่น ซุมโอนอัวนั่นติ
อืม อยู่หมุนอัว ปล่อยเงินกู้แหน่
อืม
พวก อั่น
<laughs> เป็นซุอันเป็นซุอัน
หนังโป๊หนังเป๊เออ
ซุกลุ่ม
เออ เขามาโอนเรา
ต้องนำไปบล็อกเอา
อืม
อืม
มันก็เฮ็ดบ่ไหวติมัน70,000กว่าเราก็ไล่บ่ทัน
แม่นมันหลาย
ห่าลางคนก็รายงานมาเราก็ลบ ถ้ามีคนรายงานให้เราจั่งซี้เราก็ลบออกไคอยู่
อืม อืม
เราบ่ต้องเก็บไว้ เราก็เอาออก เอาออก เอาออก เอาออก
คันพี่น้องคิดฮอดเลามาหาเลาเด้อ มายามเลาเด้อ บ้านดอนมะหวนเนาะ
มันเดินมาฮอด
ดอนมะหวน คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
ก็ อั่น ห่าลางเที่ยก็คิดอยาก นี่อยู่ ภาระเจ้าของหลาย กลับไปบ่ได้
อยากกลับไปรำอยู่แม่นบ่
ไกลคือมันไกล
อืม
แบบว่ามันอยู่ไกล คันเราไปแล้วจั่งซี้ สมมุติว่ามีงานมื้อหนึ่งแม่นบ่ แน่ หยุดอีกเป็นอาทิตย์เราก็กลับไปกลับมาบ่ได้เดะบัดแม่นบ่ล่ะ
โอ๊ย ยโสไกลเด้อ
เออไกล มันไกลหมู่
แม่น บัดนี้แถวนี้ก็บ่มีหมอลำแบบ
อืม
วงแบบมาตรฐานเนาะ แม่นบ่
เที่ยหนึ่งอั่น
แถวนี้มีบ่
คนลาวโทรมาให้ไป
อืม
ค่าแรงบ่อั้น
อืม
บ่อั้นอยู่แล้วเจ้าของก็ต้องไปเฮ็ดต่อพาสปงสปอร์ตบัดเจ้าของแฮ่งไปบ่เป็น
อ
ไปช่องเม็กแล้วเขาสิมารับว่าซั้น
ืม
อุ๊ย ก็รู้จักกันอยู่ดอกหวากับ อั่น เพิ่นนั่น
อือ ๆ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 
สิไปจั่งใด เงินมันได้อยู่แหล้ว แต่ว่าเราสิไปอยู่ใช้ชีวิตแบบใด เราก็ย้านเราไปผู้เดียวเนาะ
แม่น
คันมีแบบว่าเป็นคู่มีหมู่ไปนำจั่งซี้ก็สิไคอยู่นะ
อืม พี่โอลีฟ บ่เฒ่าดอก
เออ
อืมโอเค
ขอบคุณหลายๆ
น้ำลูกน้ำหลาน
คุณยาย
ไม่หยังลูกอ่ะ
หัวงอกแล้วทำไมมีลูกอะคะ
บ่แม่นลูกแม่ดอกหลาน
หลานบอก
ป้าสิไปหาพ่อใหญ่กำนันหมู่ที่22
ยายอยู่บ้านนี่บอก
เออแม่อยู่บ้านหนองหินนี่นะ
โอ้ยไงแล้วก็กินนม
หาเมื่อ <laughs> ว่าสิไปหมู่22ไปหากำนันพ่อใหญ่กำนันสุนา กับแม่ใหญ่เพียง หลานบัดให้น้ำวื่นวื่นก็จังมาจะมันเป็นแต่นายหักนาย <laughs> ปวดเอวปันไดก็ได้อุ้มหากินใส่มันเนี่ย <laughs> นายค่ะค่ะโอ๊ย หากินแล้วไง ย่างกับบ่เบิ่งไม่ไง
ที่ตายที่เท่าแล้วหูจ้าว่าหลานยังมากก็ล้มได้เพียงแล้วนี่
โอ้ยจะมันเลี้ยงบ่มีศาสตร์มีคุณหาหมกมึงเอ้ย จะมันเถียงไม่ไงดีให้ <laughs> จะมันเป็นน้ำสมัยมันคักแน่ให้สมัยนี้สมัยเด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่าไม่ลูกกันยังว่า เลี้ยงลูกไงแล้วพะย่างได้มาเลี้ยงหลานอยู่แม่มันได้ผัวพลังสองคนสามคนลูกสาวคอย <laughs> ก็เลยได้เลี้ยงลูกไว้ท่าเขาจ้าชายอกัน จะห้าหมกมึง
โอ้ยจมเลยเถอะ
จบเมมแล้วล่ะกูปวดเอว
ไม่ไงกับเมียพี่บ้าพาหลานหีหมอยเอ้ย
บ่เฉียดแม่มันหยังยามดอก <laughs> แม่ไงพี่บ้าพลังนี้หมวยพลัง หมวยกับหมวยพี่บ้ามาเกิดที่หีไม่ไงมึงอยู่ตัว กูจัง อันใดก็คือจักเบิดสุอันสุแนวบอกให้เศร้าขี้เอวกับว่าเศร้าจักเทีย
บัวบัวบัว
ปวดเอวปานใดก็ได้อุ้มเฮ้ยหีหมวยพอแห้งแล้วก็ให้ได้อุ้มลงทอ ลงทอ ลงจากเอวกูทอชี้กับชี้เอวกูด่ากับด่ากู เนี่ย อีหนึ่งร่องเอวบักหนึ่งหายคืน มึงห่วงหาแม่มึงหยังเดี๋ยวนี้
ขอเงินนะ